นายกรัฐมนตรีปลดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกจากตำแหน่งนะครับเนื่องจากไม่ทำตามมติคณะรัฐมนตรีที่ให้ออกระเบียบเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายฉบับใหม่และเป็นสาเหตุของความวุ่นวายในกระทรวงสาธารณสุขครับ นายแพทย์เกรียงศักดิ์วัชรนุกูลเกียรติแกนนำผู้ชุมนุมพร้อมด้วยบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลชุมชนและเครือข่ายคนรักหลักประกันสุขภาพกว่า 300 คนเดินจากถนนประดิษฐ์มนูธรรมมุ่งหน้าสู่บ้านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในซอยโยธินพัฒนา 3 นะครับทางนี้เพื่อเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาปลดนายแพทย์ประดิษฐ์สินธวณรงค์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกจากตำแหน่งท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนที่เฝ้าระวังเหตุการณ์ก่อนถึงเข้าทางเข้าบ้านของนางสาวยิ่งลักษณ์ นายแพทย์เกรียงศักดิ์ให้เหตุผลการชุมนุมครั้งนี้นะครับว่าเป็นเพราะไม่พอใจการทำหน้าที่ของนายแพทย์ประดิษฐ์เนื่องจากเป็นต้นตอของปัญหาต่างๆภายในกระทรวงสาธารณสุขเช่นการปลดผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมที่ผู้ชุมนุมอ้างว่าเป็นการกระทำไม่ชอบธรรม รวมถึงมีความพยายามแทรกแซงการบริหารในสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและนโยบายการปรับเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายของบุคลากรทางการแพทย์ไปเป็นรูปแบบ P4P หรือการจ่ายค่าตอบแทนตามภาระงานซึ่งชมรมไม่เห็นด้วยมาตั้งแต่แรก โดยเฉพาะที่ได้ทำข้อตกลงร่วมกันกรณีออกระเบียบเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายฉบับใหม่และให้แพทย์ชนบทมารับระเบียบดังกล่าวแต่กลับเรียกประชุมตัวแทนจากเครือข่ายวิชาชีพต่างๆในระบบสาธารณสุขมาหารือในเรื่องค่าตอบแทนและการบรรจุเป็นข้าราชการแทนเพื่อเป็นข้ออ้างไม่ทำตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมา
ต่อไปนี้เนี่ยเราจะไม่เชื่ออีกแล้ว ในที่จะให้มีรัฐมนตรีสาธารณสุขที่มีความไร้สัจจะเป็นฐานะผู้นำสูงสุดแล้วสร้างความแตกแยกให้กับองค์กรในวันนี้เราจึงคิดว่าเราก็เลยจะต้องมาเรียกร้องให้ท่านนายกได้เห็นนะครับว่ารัฐมนตรีภายใต้สังกัดของท่านเนี่ยเมื่อไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนายกรัฐมนตรีไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของมติครม.ท่านจะดำเนินการนี้อย่างไรและปล่อยให้กระทรวงสาธารณสุขเกิดความเสียหายอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็เลยขอให้มาเรียกร้องให้ปลดคุณหมอประดิษฐ์ สินธวณรงค์พร้อมกับปลัดกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นต้นตอของปัญหาเรื่องนี้ด้วย
นายแพทย์เกรียงศักดิ์ยังปฏิเสธกระแสข่าวที่มีผู้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าการชุมนุมดังกล่าวอาจมีความเชื่อมโยงกับสถานการณ์ทางการเมืองโดยยืนยันว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้มีจุดมุ่งหมายเดียวคือปลดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกจากตำแหน่งไม่มีนัยยะทางการเมืองแอบแฝงแต่อย่างใด ทั้งนี้กลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งไม่สามารถเข้าถึงหน้าบ้านนายกรัฐมนตรีได้ทั้งหมดจึงได้แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยการฉีกกระดาษที่มีรูปใบหน้าของนายแพทย์ประดิษฐ์และนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขและจุดไฟเผาพร้อมกับเตรียมที่จะเคลื่อนไหวอีกครั้งในสัปดาห์หน้า